นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ผู้หญิงของซาตานตอนที่สิบแปด วิสรุตไม่สนว่าที่นี่คือห้องอะไร เขาสนใจเพียงแค่ว่าเขาต้องการอะไร และเธอก็ไม่อาจปฏิเสธเขาได้ ใจหนึ่งก็กลัวว่าจะมีคนมาเห็นเข้า แต่อีกใจก็เรียกร้องโหยหาอยู่ลึกๆ แม้จะยังโกรธ แต่เพราะเขาทนุถนอมเธอมากกว่าที่คิด เขาปรารถนาจะสุขสม และเขาต้องได้เธอเท่านั้น ไม่เสียเวลาโอ้โลม เมื่อเขาปลดปล่อยวิสรุตจูเนียร์คลอเคลียดอกกุหลาบงดงาม เธอรับรู้ได้ว่าเขาหิวเธอมากแค่ไหน จุมพิตเรียกร้องพร้อมเสียงครางแผ่วโหยของเขา อยากค่ะ พยายามห้ามเขาเป็นครั้งสุดท้ายแต่มีหรือที่เขาจะยอมวางมือในเมื่อเขาต้องการเธอเหลือเกิน ขนมหวานของฉัน เขากระซิบครางก่อนจะเข้าหาดอกไม้ดอกงามอย่างสุดตัว สาวน้อยสะดุ้งเฮือกแล้วส่งเสียงครางตามเขา กระทั่งสอดประสานกันเป็นหนึ่ง เขามีความสุขกับของหวานจานนี้มากกว่าจานไหนๆ หญิงสาวกัดริมฝีปากบาง รองรับอารมณ์ของเขาแทบลืมโลกกระทั่งเขาพาเธอไปยังดินแดนของสวรรค์แทนคำว่าคิดถึง ส่วนทางด้านของพ่อลูกสุดร้ายกำลังปรึกษาหารือกันอย่างออกรสเมื่อมีนักข่าวตามติด วิสรุตและยังคงถามถึงแก้วราตรี แต่หนุ่มนักธุรกิจมาดหล่อกลับตอบเพียงแค่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขาและเธอเป็นแค่ลมปาก กรี๊ด สาวไฮโซกลับกลายเป็นสาวเอาแต่ใจ หันมาฟ้องบิดาร่างอ้วนหัวล้าน คุณพ่อ คุณพ่อดูสิคะ ดูรุดเขาตอบนักข่าวแบบนี้ แก้วเสียหายนะคะ แก้วราตรีโยนหนังสือพิมพ์ทิ้งหลังจากที่หล่อนได้ฉีกทิ้งอย่างสาสมใจแล้ว แก้วราตรีรู้สึกอับอายขายขี้หน้าที่เขาหักหน้าเธอแบบไม่เหลือเยื่อใย แต่สำหรับวิสรุตแล้วนั้น เขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงใคร แม้แต่บริษัทของเจ้าสัวเกต เพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องสร้างตัวตน เพื่อสร้างข่าวหรือ กุเรื่องแต่งงานกับแก้วราตรีเพราะเขาเองมีดีอยู่แล้ว เรื่องนี้ ขุ่นเคืองใจวิสรุตมานาน แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นงานกลับกระทั่งเขาไปทำงาน หายไปสองอาทิตย์และนักข่าวคนเดิมกลับมาถามเรื่องของแก้วราตรีซ้ำ เขาจึงไม่รอช้าที่จะหักหน้าหล่อน แต่อีกฝ่ายกลับรู้สึกถูกหักหน้าอย่างแรง ทีแรกคิดจะหยุด เพียงเรื่องที่ถูกวิสรุตไล่ตะเพิดออกมาจากคฤหาสน์ของเขา แต่ดันมามีข่าวแก้ภาพลักษณ์ออกมาเช่นนี้ เธอจึงร้อนจนเต้นเป็นกุ้งเต้นถูกมะนาว คุณพ่อคะ คุณพ่อต้องจัดการให้แก้วนะคะ ไม่อย่างนั้นแก้วไม่ยอมจริงด้วย หล่อนกระทืบเท้าปึงปังอย่างขัดใจ เรื่องนั้นต้องจัดการให้อยู่แล้ว เพราะ มันเกี่ยวพันมาถึงศักดิ์ศรีของพ่อด้วย เจ้าโสเกตท่าทางไม่พอใจเช่นกัน มีเสียงเคาะประตูขัดจังหวะ ทำให้ทั้งสองเงียบเสียงลง ก่อนที่ลูกน้องคนสนิทของเสี่ยเกตเดินเข้ามาพร้อมกับเอกสารสำคัญในมือ แล้วยื่นให้ท่านเจ้าสัวอย่างนอบน้อม ประวัติของขวัญจิลา เลขาคนใหม่ของคุณวิสรุตครับ เจ้าสัวรับมาดู เปิดประวัติดูอย่างผ่านๆ แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าสัวคนดังกล่าวถึงกับจุปากนั้นก็คือ รูปของขวัญจิลา สายตาของเฒ่าหื่นกระลิ้มกระเหลี่ย อย่างไม่ปิดบัง โอ้ นี่นะหรือเลขาของไอ้วิสรุต แหมแหมแหม หน้าตาช่างจิ้มลิ้มน่ารักจริงๆ ถูกใจอั๊วเป็นที่สุด คุณพ่อ ยังจะชมมันอีก นั่นมันมารหัวใจของแก้วนะคะ อย่าเสียงดังไปสิ ที่พ่อชมมัน ก็มันถูกใจพ่อเหมือนกัน อีกอย่างท่าทางแบบนี้คงจะถูกใจวิสรุตด้วยละสิท่า เจ้าโสเกตพูดอย่างรู้ดี อย่างรู้เท่าทันผู้ชายด้วยกัน แล้วทำไมคุณพ่อถึงพูดอย่างนั้นล่ะคะ อ้าว ถ้าไม่ถูกใจผู้ชายคนไหนจะเอาไว้ใกล้ตัวล่ะ ยิ่งแม่หนูคนนี้ ทั้งหน้าตารูปร่าง เจ้าโสทำท่าทางเหมือนมันเขี้ยว อย่างไม่ปิดบัง เฮ้ย หน้าฟัดเหลือเกิน เจ้าสัว ปิดหน้าหื่นๆไม่มิด นั่นยิ่งทำให้แก้วราตรี เข้าใจในสิ่งที่บิดาพยายามสื่อออกมา ใช่แล้ว นิสัยของผู้ชายใจหินอย่างวิสรุต ไม่ใช่ว่าเธอไม่รู้จัก เธอเคยพยายามให้ท่าเขามานับครั้งไม่ถ้วน ทว่ากลับเหมือนเธอเต้นอยู่เพียงฝ่ายเดียวต่อหน้าก้อนหินที่ไร้ความรู้สึกรู้สา แต่ เมื่อมองสายตาของเขายามที่มองขวัญจิรานั้น แม้มันไม่ได้บอกถึงความหลงใหลคลั่งไคล้ ทว่าเขากลับหยุดสายตา อยู่ที่เธอเพียงเนิ่นนานตราบเท่าที่จะมีใครสังเกตหรือรู้เท่าทัน และเพราะเธอเป็นคนความรู้สึกไว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะบอกว่าขวัญจิราต้องเป็นมากกว่าผู้ช่วยของเขา แค่เพียงวันงานเลี้ยงมันก็บอกชัดแล้วว่าหล่อนสำคัญสำหรับวิสรุตขนาดไหน หากคืนนั้นแก้วราตรีไม่คิดจะขอติดรถ กลับไปกับเขาด้วย คงไม่ได้เห็นภาพบาดตาบาดใจ ที่เขาลงทุนไล่คนขับรถกลับบ้านไปก่อน ก่อนที่เขาจะสวมบทเป็นคนขับรถเสียแทน แล้ว ตะบึงรถออกไปจากลานจอดอย่างรวดเร็ว ปานพายุหอบ คงไม่ต้องให้เดาว่าผู้ชายกับผู้หญิงอยู่กันสองต่อสองจะเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อคิดมาถึงตอนนี้ แก้วราตรีก็รู้สึกราวกับในอกมีไฟกองใหญ่สุมไหม้อยู่ในอก เมื่อเห็นรถตู้คันหรู ที่จอดอยู่ข้างทาง รถคันนั้น รถคันนั้นขยมขยอก เพราะด้านในรถนั้นมีคู่สวาทเร่าร้อนแทบลุกเป็นไฟอยู่ภายใน แก้วราตรีกำมือแน่นก่อนจะกรีดร้องลั่นห้อง ก่อนจะถลาเข้าไปหาบิดาทั้งน้ำตา คุณพ่อคะ แก้วไม่ยอมนะคะ แก้วไม่มีทางยอมมันเด็ดขาด คนทั้งประเทศเขารู้แล้วว่าแก้วอยากให้เขามาเป็นคนรัก แต่จู่ๆเขากลับไปคว้าอีนางผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาทำเมีย แก้วไม่ยอมนะคะ แก้วไม่ยอม สาวไฮโซกระทืบเท้าปึงปัง กรีดร้องอย่างเอาแต่ใจ แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ หนูถึงจะถูกใจอ่ะ ผู้เป็นพ่อ ที่เคยตามใจลูกสาวอยู่เสมอเอ่ยถาม แก้วราตรีเม้มปาก ดวงตาเป็นประกายวาวโรจน์ เพราะรู้อยู่ว่าบิดาของตนมีรสนิยมทางเพศวิปริตเช่นไร จึงทำท่าทางสมใจเมื่อจินตนาการถึงนางมารหัวใจที่มีสภาพตายทั้งเป็นบนเตียงของบิดา จึงเอ่ยออกมาพร้อมรอยยิ้มของนางแม่มดร้าย ก็จัดการอย่างที่คุณพ่อเคยทำยังไงล่ะคะ แล้วพ่อลูกก็ยิ้มออกมาอย่างสาสมใจเมื่อได้คิดถึงภาพนั้น จบแล้วนะคะ ผู้หญิงของซาตาน ตาขออภัยที่เขียนได้แค่นี้จริงๆนะคะ ขอเริ่มใหม่ ตอนหน้าก็แล้วกันเนาะ เพราะว่า ไม่ไหวแล้ว ขอตาพักผ่อนนะคะ ก็ หวังว่า วันพรุ่งนี้ตาจะไม่เป็นไรเนาะ ก็ อ๋อ ขนลุกไปหมดละ กินยาไปแล้วก็ยังหนาวอยู่นะคะ เดี๋ยว สงสัยต้องกินอีกเพิ่ม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ยังขออภัยสำหรับเรื่องที่ เอ่อ ตาเสียงแหบเนาะ บอกไว้ก่อนนะคะ วันนี้ ตาเป็นแค่วันนี้เนาะ เพื่อเพื่อนเพื่อนที่ฟังนิยายไม่รู้เนาะ ตาอ่านนิยายเรื่องนี้ตอนวันที่ ตอนเช้ามืดเนาะ วันที่สิบสี่เนาะ สิบสี่เมษายนนะคะ เดี๋ยว จะไปอวยพรกันรับหลัง กัน กันหลังจากนี้นะ ก็คือ ตาอ่านวันที่สิบสี่นะคะ สิบสี่เมษายนปีหกสี่เนาะ เอ่อ ก็หวังว่า มันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วพรุ่งนี้จะดีขึ้นนะคะ ตาฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ เนาะ ฝากเอาไว้ด้วย ขอโทษที่มันสั้นจริงๆนะคะ แล้วก็คือมันไม่มีสติแล้วค่ะตอนนี้ ขอบคุณสำหรับ อืม การติดตามรับฟังนะคะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ